สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง พี พี Farm Channel ครับผมพบกัน
จ้าสวัสดีจ้ะ
บรรยากาศยามแลงนะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับมื้อนี้ก็อยู่กับน้องไม้อีกเช่นเดิมเช่นเคย
จ้า
ครับผมมื้อนี้มีมาแบ่งปันจากรายการครับ
สองรายการจ้ะ
สองรายการนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับผม
เป็น เป็นแม่ลูกแม่ท้องจ้ะ แล้วก็แม่ลูก
ครับผมมื้อนี้นะครับมีไงมันบ่ครับผม
แม่ใหญ่ๆเด้อจ้ะ เป็นตาไปเลี้ยง
ครับผม
อ่างใหญ่คัก
ช่องทางการติดต่อครับผม
เบอร์ ศูนย์หกสอง เก้าหนึ่งสองสอง เจ็ดเจ็ดสองจ้ะ
ครับผมบ่เป็นการเสียเวลานะครับมื้อนี้ก็มีให้เลือกสองรายการสำหรับที่ตั้งฟาร์มเฮากะบ้านแก่นพยอมตำบลบ้านเป็กอำเภอเมือง
จ้า แม่นจ้ะ
จังหวัดขอนแก่นครับผม
จ้า
ครับบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งตัวแรกกันเลยเนาะครับผม
ได้เบิ่งกันได้
ครับผมน้องไม้ครับรายการแรกครับผม
มาจ้าเริ่มรายการแรกกันได้เลยได้เลยจ้ะ
ครับผมรายละเอียดเลยครับผม
รายละเอียดแม่เพิ่นสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามจ้ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบสามนะครับผม
เป็น แม่นจ้ะ เป็นแม่ลูกแม่ท้องจ้ะแม่เพิ่นท้องแล้ว
แม่ลูกแม่ท้อง ครับผม แม่ร้อยสี่สาม
ท้อง แม่นจ้ะ
แม่ท้องได้จักเดือนครับผม
ท้องได้เจ็ดเดือนจ้ะ
เจ็ดเดือนนะครับ เบิ้งครับ ลูกเพิ่นอยู่ข้างๆนะครับผม
ใหญ่อ่างเป็นตาเลี้ยง
ใหญ่เลยครับผม เบิ้งครับ อัตลักษณ์ชัดเจนท้องเจ็ดเดือนกับพ่อใดครับผม
ใหญ่หางหนาจ้ะ
ท้องกับยายห่างน้าได้เจ็ดเดือนนะครับ
แม่นจ้ะ
แม่เพิ่นนี่โตสวยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
สวย สวยใหญ่อ่างค่ะจ้ะ
แม่นี่เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับผม
แม่นจ้ะ
ตาแต้มนะครับ ผมเบิ้งอ่องคอยังไงครับ แข้งขายังไงกีบเล็บกีบเท้าครับลำเนื้อลำคิงลำโตครับผมใหญ่ๆนะครับ
แม่นจ้ะ ใหญ่อ่างก็เป็นตาไปเลี้ยงจ้ะ
อ่าง ผลงานการส่งลูกนะครับ ผม
จ้ะ
ให้ลูกปีต่อปี ครับ อันลูกยืนอยู่ข้างนี่ก็เป็นลูกของพ่อใดก็ครับ
แม่นจ้ะ เป็นลูกของเงินเจ้าไม้จ้ะ
ครับ ลูกเจ้าไม้ได้จากเดือนครับ
ได้เก้าเดือนแล้วจ้ะ
ลูกเจ้าไม้ได้เก้าเดือน ครับพี่น้องครับเบิ้งครับไว้หน่อยครับแต่ว่าดอกเขาใหญ่ครับ
แม่นจ้ะ
ผมคือกันกับแม่เลยครับ ตาแต้มใหญ่ๆนะครับเชื่องเชื่องครับ ผมอ่องคอนะครับกีบเล็บกีบเท้าใหญ่ๆว่าเป็นสีซ้ำแม่แล้วนะครับ ผม
แม่นสิซ้ำแม่แล้วจ้ะอ่างใหญ่คัก
ครับเป็นตาเลี้ยง ผู้ยาผู้หญิงจับจูงได้เนาะครับผม
จับจูงได้เลยจ้ะ
ครับเบิ้งครับเบิ้งหางเบิ้งท้าย
บ่เป็นหยัง เพิ่นเชื่องอยู่
ครับผม เบิ้งครับ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เจ็ดหมื่นเก้าพันจ้ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันนี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้เลยจ้ะ
ครับโปรโมชั่นกับส่งฟรีคือเก่าป่ะครับผม
ส่งฟรีคือเก่าจ้ะ เอกสารครบทุกอย่างจ้ะ
ครับผม
ก็คือเก่า
แม่ใหญ่จังซี่นะครับ เพิ่งเบิ่งเอาเลยครับพี่น้องครับ
แม่ใหญ่แม่อ่างก็จับไปเลี้ยง
ตำนี้ บ่มีเนาะครับผมตำนี้อีหยังก็บ่มี
บ่มีเลยจ้ะ
ครับผมเบิ่งนะครับให้เต็มเต็มครับพี่น้องอ่องคอนี่อ่องสามเลยครับผม
แม่นจ้ะ
ตัวบกเผาใหญ่ครับผมเบิ่งกีบเล็บกีบเท้าอ่องคอครับเบิ่งครับพี่น้องชัดเจนนะครับอัตลักษณ์ควายไทยนะครับ
อ่องใหญ่คัก ชัดเจนจ้ะ
เบิ่งเบิ่งกะออกครับผม แม่นี่ได้ลูกแรกนะครับผม
แม่นจ้ะ
ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้องจ้ะ
ครับ อันนี้กับเพิ่นนะครับ ลูกเพิ่นย่างหนีเพิ่นกับห่วงลูกนะครับ
ห่วงลูก
ผม
แม่นจ้ะ
ครับ แต่ว่าเป็นควายเชื่อง
ควายเชื่องจ้ะจับได้บายได้ซุอย่าง
ครับเบิ่งครับจับได้บายได้นะครับ ผม สมน้ำสมเนื้อสมตาสมลือสมราคานะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับเบิ้งเบิ้งให้จูใจครับพี่น้องอ่างๆนะครับผม
อ่างๆใหญ่ๆเลยจ้ะ
อ่างยังไงเบิ้งนะครับแผ่นหลังเพิ่นนะครับ เบิ้ง
มาแล้วจ้ะ
ข้างทางนี้นะครับ เบิ้งจูงให้เพิ่นเบิ้งนะครับ ผมจูงให้พี่น้องเขาเบิ้งเอาวันนี้ครับ
ไปจึ๊บ
เบิ้งครับพี่น้อง
อืมเพิ่นห่วงลูกเพิ่นจักหน่อยจ้ะ
ครับผม ครับอ่ะรายการต่อไปเลยครับ
จึ๊บ จ้ามาเริ่มรายการต่อไปกันเลยจ้ะ
ครับผมรายการที่สองเลยครับผม
จ้ามาเริ่มรายการที่สองเลยเลยจ้ะ
ครับผมรายละเอียดเพิ่นครับผม
แม่เพิ่นสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจ้ะ
ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกสาวเนาะครับผม
จ้าแม่นเป็นแม่ลูกสาวจ้ะ
ครับผมแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
จ้ะ
ครับ เป็นควายลูกแรกนะครับผม
ควายลูกแรกจ้ะ
ครับผมแม่กะเป็นลูกของเบิ้มพลานเหมือนเดิม
แม่นจ้ะเป็นลูกของเบิร์นพันล้าน
ครับผม ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาวของ
ท้องสุกจ้ะ
ทองสุกครับผมเจ้าทองสุก
แม่นจ้ะได้เดือนหนึงแล้วจ้ะ
ได้หนึ่งเดือนนะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับกำลังไปจัดฟังครับพี่น้อง
เขาต้องเป็นตาหักเลยจ้ะ
ครับดอกเขาใหญ่ๆครับผม
แม่นจ้ะ
ครับเบิ้งแม่เพิ่นนะครับผม ครับเบิ้งหน้าเขาแม่เพิ่นนะครับ
ใหญ่อ่างค่ะ
ครับหน้าเขาใหญ่ครับผมไว้เพิ่นได้อาบน้ำครับผม
<laughs> หัวเต้าขึ้นมา
ตาแต้มแก้มจ้ำคือเก่าครับผม
แม่นจ้ะ
คออ่องนะครับ เบิ้งนะครับกีบเล็บกีบเท้าตัวนี้เป็นควายที่ยาวนะครับ ผม
แม่นจ้ะ
แม่ลูกแรกนะครับ
แม่นจ้ะแม่ลูกแรก
ที่ว่าใจลูกสุดยอดนะครับ ผม เบิ้งด้านไทยเพิ่นนะครับลำคิงยาว
ยาวคักจ้ะ
ครับ เห็นมนๆนี่เพิ่งขึ้นจากน้ำนะครับ ผม
แม่นจ้ะ
บ่ได้นั่นน้ำตมนะครับ หางยาวนะครับ ผมแข้งขานะครับเบิ้งนะครับลำเนื้อลำคิงเพิ่นราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
ค่ะ สี่หมื่นห้าพันจ้ะ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาท
สี่หมื่นห้าพันบาทจ้ะ
ครับ ราคาเนี่ยก็ต่อรองได้
ต่อรองกันได้จ้ะ
ครับผม
ทักไลน์มาได้เลยจ้ะไลน์กับเบอร์ที่ให้ไว้เลยจ้ะ
ครับ ประกันตำหนิคือเก่า
ประกันตอนนี้คือเก่าจ้ะ
ครับลูกกินเฟืองดีครับผมพี่น้อง
เพียงดีกำลังตาฮักเลยจ้ะ
ครับผม อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ด่างๆนี่ก็จะเป็นห้อยแผลเป็นนะครับ แต่ว่าแผลหายแล้วนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับผมมีปัญหายังครับผม
ไม่ปัญหาหยังเลยจ้ะ
ลูกก็เชื่องเชื่องครับผม
เชื่องจ้ะ
เบิ้งให้จูใจครับพี่น้องครับ เบิ้งด้านท้ายเพิ่นหางยาวลากดินครับผม
แม่นจ้ะ
ตำหนิไม่มีเล็บสวย
เล็บสวยจ้ะตอนนี้บ่มีรับประกันทุกอย่างคือเก่าแหละจ้ะ
ครับอยากเบิ้งรูปเพิ่มเติม
ก็ทักเฟซทักไลน์มาได้เลยจ้ะ
ครับผมผม แล้วก็มื้อนี้เขาก็มีแค่สองรายการนะครับผม
แม่นจ้ะมีแค่สองรายการจ้ะถ้าสนใจมาเบิ่งหน้าคอกได้เพิ่มเติมได้เลยจ้ะ
ครับ ครับผมจับ จี พี เอส มาเลยนะครับผม พี พี ฟาร์มขอนแก่น
แม่นจ้ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้ว มักตัวใดมีงบตัวใดโทรคุยได้เลยนะครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็
โทรคุยได้คือเก่าล่ะ
ฝากไว้สองรายการ ฝากไว้พี่น้องครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อบ่ให้พลาดควายสวยๆงามๆจากฟาร์มเฮาครับผม
ค่ะ
มื้อนี้ก็น้องไม้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ